สมัครกสิกรกันแล้วเหรอคะ
Luca, do you miss your daughter?
อยากได้อ่ะ อยากได้บ้าง
Luca, you okay? 야, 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 야.
ใครทำบัตรรูปใครกันบ้างคะ
루이 봐. 루이가 내 발가락을 어떻게
อืม ทำรูปลิซ่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าเราอะ <laughs> 깜 짝이야
미 안 해.
ใครดูลิลลี่ฟิล์มบ้างยังคะ <laughs> บัตรสวยใช่ไหม หนูก็ว่าบัตรสวยค่ะอยากได้มากเลยเดี๋ยวกลับไปไทยเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างเดี๋ยวกะจะไปทำ ไม่รู้เขาจะยังมีบัตรให้อยู่หรือเปล่าไม่รู้คนคะ <laughs> เก็บไว้ให้หนูด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> ใครดูลิลลี่ฟิล์มเต้นวันละกี่รอบกันคะอย่าลืมปั่นให้ด้วยนะ <laughs> ใครอู้เริ่มแกะท่ากันหรือยัง <laughs> อืมเกี้ยวอ่ะ <laughs> 나 가사 잘 몰라. 뭐지? จะลอยล่องไปในอวกาศฉันมีแต่เธอมีแต่เธออืมไม่ต้อง I don't know I don't know the lyrics. Thanks thanks thanks.
So how does it go again?